สวัสดีครับ วันนี้ผมมาในเรื่องของค่าน้ำตาลสะสมนะครับ ซึ่งยังอยู่ใน วงจรของเรื่องของโรคเบาหวานอยู่นะครับ อันนี้เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมาก เพราะว่าค่าน้ำตาลสะสมเนี่ยจะเป็นตัวบ่งชี้ภาวะเบาหวานได้อย่างดีเยี่ยม และการที่เราจะสู้กับเบาหวาน เราจะต้องลดค่าน้ำตาลสะสมลงไปให้ได้ นี่คือข้อสำคัญค่าน้ำตาลสะสมคืออะไรครับ ก็คือโมเลกุลของน้ำตาลที่อยู่ในกระแสเลือดนี่แหละ มันขึ้นไปเกาะอยู่บนเซลล์ ผิวเซลล์ของเซลล์เม็ดเลือดแดง ถ้าเผื่อมีปริมาณของเปอร์เซ็นต์การเกาะของน้ำตาลบนเซลล์เม็ดเลือดแดงสูงเกิน หกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ก็ถือว่าคนนั้นเป็นเบาหวานสำคัญนะครับ ตรงนี้สำคัญมาก เพราะว่าถ้าเผื่อเรามีค่าน้ำตาลสะสมเกิน หกเปอร์เซ็นต์ เราเป็นเบาหวานไปแล้ว การที่เราจะแก้ไขปัญหานี้จะต้องพยายามลดค่าน้ำตาลสะสมลง แต่การลดค่าน้ำตาลสะสมลงนั้น เราจะเอาโมเลกุลของน้ำตาลที่เกาะอยู่บนเซลล์ผิวเม็ดเลือดแดงนั้นออกมาไม่ได้ แต่เราจะต้องรอให้เซลล์เม็ดเลือดแดงเส้นเซลล์นั้นนะมันสิ้นอายุขัยไปเอง เซลล์เม็ดเลือดแดงตัวทั่วๆไปมีอายุประมาณ สาม เดือน ดังนั้นเวลาที่เราจะลดค่าน้ำตาลสะสม เราต้องปล่อยให้เม็ดเลือดแดงที่มีน้ำตาลเกาะอยู่เกิน หกเปอร์เซ็นต์ นั้นให้มันหมดอายุไปเอง แล้วรอเม็ดเลือดแดงใหม่ที่ไขกระดูกเป็นตัวสร้างสร้างขึ้นมาชดเชยใหม่ ดังนั้นการที่เราจะเปลี่ยนแปลงค่าน้ำตาลสะสมต้องใช้เวลาอย่างน้อย สาม เดือน การมีค่าน้ำตาลสะสมสูงมีผลต่อสุขภาพในแง่ของการใช้พลังงานของร่างกายทำให้ร่างกายกันขาดโอกาสในการสร้างพลังงานได้อย่างเต็มที่ เมื่อร่างกายนั้นอยู่ในภาวะที่ขาดพลังงาน แน่นอนครับ ระบบอัตโนมัติของร่างกายก็จะสั่งการให้ร่างกายนั้นหาแหล่งพลังงานใหม่ขึ้นมาชดเชยเพื่อให้ได้พลังงานเท่าเดิมนำมาใช้ในร่างกาย นั่นคือกล้ามเนื้อครับ ร่างกายจะหันเหไปสู่กล้ามเนื้อด้วยการย่อยกล้ามเนื้อกลับมาเป็นไขมันและเป็นน้ำตาล และเอาไปใช้เป็นพลังงาน ทดแทนพลังงานที่สูญหายไป ดังนั้นคนที่เป็นเบาหวานแห้งหรือเป็นเป็นเบาหวานเรื้อรัง จะพบเลยว่าถ้าเป็นนานๆโดยที่ไม่สามารถที่จะควบคุมน้ำตาลสะสมได้เนี่ยร่างกายจะซูบผอมลงน้ำหนักตัวก็จะลดลงด้วยเพราะเหตุว่ามวลกล้ามเนื้อมีขนาดเล็กลงเล็กลงเล็กลงเพราะว่าร่างกายใช้กล้ามเนื้อมาเป็นพลังงานแทนถ้าเผื่อเราคุมอาหารไม่ดี ต่อให้เม็ดเม็ดเลือดแดงมีอายุ สาม เดือนตายไป เม็ดเลือดแดงใหม่กลับขึ้นมา ถ้าอยู่ในภาวะที่น้ำตาลกลูโคสยังคงมีน้ำตาลระดับสูงอยู่ เช่นประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อย สองร้อย กว่าต่างๆอย่างนี้เม็ดเลือดแดงที่เกิดขึ้นมาใหม่ก็จะถูกเคลือบด้วยน้ำตาลอยู่ดี ก็ทำให้ภาวะของการที่เป็นเบาหวานแห้งหรือ เอ วัน ซี สูงมันก็จะไม่มีการจบสิ้น แล้วก็จะเป็นเบาหวานต่อเนื่องกันไปเป็นระยะยาว เรียกว่าเป็นเบาหวานเรื้อรัง ดังนั้นวิธีการที่เราจะแก้ไขเบาหวานแห้ง เพื่อให้ เอ วัน ซี นั้นลดต่ำลงมานั้น เราจึงจะต้องใช้ศิลปะหรือเทคนิคในการควบคุมอาหารอย่างถูกต้อง เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เซลล์เม็ดเลือดแดงที่มีน้ำตาลเกาะอยู่เยอะเนี่ยนะฮะ มันหมดอายุตายไป ส่วนเซลล์เม็ดเลือดแดงที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยจะให้มีน้ำตาลเกาะน้อยลง นั่นแสดงว่าในช่วง สาม เดือนนี้ท่านต้องคุมอาหารเข้มงวด เมื่อในช่วง สาม เดือนนี้คุมอาหารเข้มงวดเนี่ยเซลล์เม็ดเลือดแดงที่เกิดขึ้นใหม่ก็จะมีโอกาสมีน้ำตาลไปเกาะน้อยลง หลังจากผ่านไปแล้ว สาม เดือน การตรวจค่าน้ำตาลสะสมหรือ เอ วัน ซี ก็จะพบว่าน้ำตาลสะสมจะเริ่มลดลง นั่นคือวิธีการที่เราจะใช้ในการรักษาเบาหวานด้วยการควบคุมน้ำตาลสะสม คุณสมบัติของอาหารที่จะเอามาใช้ในการลดน้ำตาลสะสมได้ หนึ่ง เป็นอาหารที่มีความเป็นธรรมชาติสูง พลังงานต่ำนะครับต้องมีพลังงานต่ำเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าเราต้องการลดค่าน้ำตาลกลูโคสลงไปด้วย สอง เป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบครบหมู่หรือเป็นอาหารสมดุล และข้อที่สามคือต้องเป็นอาหารที่มีคุณภาพโปรตีนสูง เพื่อที่เอาโปรตีนที่สูงเนี่ยเข้าไปฟื้นฟูร่างกายฟื้นฟูอวัยวะฟื้นฟูตับอ่อน เพื่อให้ประสิทธิภาพในการเผาผลาญน้ำตาลเป็นพลังงานนั้นกลับมาสู่ความเป็นปกติ เมื่อควบคุมอาหารได้อย่างแผนที่วางไว้นี่นะครับในสามเดือน ค่าน้ำตาลสะสมที่เกาะอยู่บนผิวเม็ดแดงที่มันเยอะเนี่ยมันก็จะค่อยๆหมดอายุตายไปใช่ไหมครับน้ำตาลเม็ดแดงขึ้นมาใหม่ที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยก็มีน้ำตาลสะสมเกาะน้อยลงน้อยลง ค่าน้ำตาลสะสมก็จะมีปริมาณลดลง พร้อมกันนั้นเราจะเห็นเลยว่าค่าน้ำตาลกลูโคสที่เคยสูงอยู่ในร่างกายก็จะมีปริมาณลดลงด้วยดังนั้นสรุปนะครับในวันนี้ผมจึงเอาเรื่องของน้ำตาลสะสมมานำเสนอเนี่ยเพื่อต้องการที่จะให้ท่านผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องของเบาหวานเนี่ยหมั่นตรวจค่าน้ำตาลสะสมทุกๆสามเดือนจะได้รู้ว่าน้ำตาลสะสมของเราอยู่ในปริมาณเท่าไหร่ถ้ายังอยู่ในปริมาณสูงอยู่แสดงว่าเม็ดเลือดแดงท่านนั้นมีโมเลกุลของน้ำตาลไปเกาะอยู่ยังเยอะอยู่ยังใช้ไม่ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านควบคุมอาหารตามที่ผมแนะนำให้ให้เป็นอาหารที่มีความเป็นธรรมชาติและครบหมู่นะครับแล้วก็มีพลังงานต่ำแล้วก็มีคุณภาพโปรตีนสูงพยายามทานอาหารประเภทอย่างนี้เอาไว้อยู่เสมอๆท่านจะพบเลยว่าเซลล์เม็ดเลือดแดงที่เกิดขึ้นมาใหม่จะมีน้ำตาลไปเกาะน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนั่นแสดงว่าภาวะเบาหวานท่านก็จะลดลงลดลงเรื่อยๆเมื่อไหร่ที่น้ำตาลสะสมในร่างกายท่านหรือฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ต่ำกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ภาวะเบาหวานของท่านก็จะค่อยๆหายไปส่วนในผู้ที่มีอาการซูบผอมสูญเสียกล้ามเนื้อเพราะว่าเป็นเบาหวานเรื้อรังมานานนั่นแหละครับจะได้จังหวะที่ร่างกายก็จะเริ่มสร้างกล้ามเนื้อกลับคืนมาให้อย่างค่อยเป็นค่อยไปทั้งหมดนี้จะต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับอย่างน้อยประมาณ หกถึงแปด เดือนกว่าที่ผู้ที่เป็นเบาหวานเรื้อรังจะฟื้นฟูร่างกายของตัวเองขึ้นมาให้อยู่ในระดับที่ปกติได้ดังนั้นชุดอาหารที่ผมนำเสนอหรืออันนี้นำไปนั้นนะครับจึงเป็นชุดอาหารที่มีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้ท่านนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงภาวะเบาหวานแห้งให้กลับมาเป็นผู้ที่ไม่มีภาวะเบาหวานแล้วก็มีมวลกล้ามเนื้อกลับคืนมาเป็นปกติก็จะนำความสุขความแข็งแรงความสดชื่นต่างๆมาสู่ผู้ชมท่านนั้นได้ภาวะของการเป็นเบาหวานเช่นปัสสาวะบ่อยคอแห้งหรือนอนไม่หลับหรือสูญเสียกล้ามเนื้อมากๆถึงขนาดที่ว่ามีอาการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวก็อาการพวกนี้ก็จะค่อยๆหายไปศูนย์ myzegrain ของเราสามารถให้คำแนะนำสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้กับท่านผู้ชมที่สนใจได้นะครับเพราะว่าเรามีความชำนาญในเรื่องนี้พอสมควรเพราะว่าเราทำงานนี้มานานแล้ว ยี่สิบ กว่าปีแล้วแล้วก็มีอาหารที่แนะนำให้ท่านผู้ชมได้สามารถเอาไปใช้ได้และหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่อยากจะออกจากภาวะเบาหวานหรือเบาหวานเรื้อรังให้ดูที่ค่าน้ำตาลสะสมเป็นหลักแล้วท่านจะพบว่าท่านจะกลับมาเป็นคนที่มีปกติได้ตามต้องการขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ